สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง ช่องที่จะรายงานทุกแมตช์เด็ด เจาะทุกเกมร้อน อัปเดตทุกเรื่องราวกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศ และในคลิปนี้ขอบอกเลยค่ะว่ามันแน่ เพราะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบเอ็ด ในนามเอสโคลาไทยแลนด์กำลังจะเจอกับเจ้าภาพสุดแกร่งอย่างทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ในการชิงอันดับ ห้า ของศึก VTV Cup สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองหวิงฟุก ประเทศเวียดนาม หลังจากที่เมื่อวานนี้สาวไทยของเรากลับมาโชว์ฟอร์มเฉียบ ตบออสเตรเลียร่วงแบบ สามศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ลบคำวิจารณ์หลังพ่ายฟิลิปปินส์ในรอบก่อนหน้าแบบหมดจดค่ะ และนี่จะเป็นการรีแมตช์ที่ทุกคนรอคอย เพราะในรอบแบ่งกลุ่ม ไทย U ยี่สิบเอ็ด เคยเจอกับเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด มาแล้ว และเอาชนะไปแบบดราม่าสุดๆ ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต โดยเซตแรกนั้นต้องใช้แต้มถึง สามสิบสาม ต่อ สามสิบเอ็ด เลยทีเดียว แต่คราวนี้เวียดนามเขามั่นใจมากนะคะคุณผู้ชมจ๋า เพราะเพิ่งชนะทีมชาติจีนมณฑลซื่อชวนไปแบบขาดลอย สามศูนย์ แถมแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามในโซเชียลบอกเลยค่ะ ยิ้มฟันขาวกันทั้งประเทศ มีทั้งที่บอกว่าคราวนี้ไทยแพ้แน่ เพราะชุดนี้ไม่มีกติกานะ หรือบางคนก็ว่าเวียดนามเราพร้อมแก้มือแล้ว เอ๊ะ จริงหรือเปล่าคะ ผู้ชมคิดยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงแฟนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และตอนนี้ค่ะ ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว แม้เกมในสนามจะยังไม่เริ่ม แต่เกมในโลกคอมเมนต์เขาเริ่มโม้กันแล้ว ทีมงานสาระดีกีฬาดังก็ไปมุดรั้วเพื่อนบ้าน เพื่อไปรวบรวมความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลทั่วอาเซียน ทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย มารวมไว้ให้คุณชมแบบจัดเต็ม พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปฟังกันเลยค่ะว่าชาวอาเซียนเขาว่ายังไงบ้าง เริ่มจากเวียดนามกันก่อนค่ะ คอมเมนต์นี้น่าสนใจมากจากแฟนวอลเลย์บอลในอาเซียน ที่พูดถึงไทย U ยี่สิบเอ็ด แบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ทีมไทยชุดนี้ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ เพราะผู้เล่นตัวหลักหลายคนไปเล่น วี เอ็น แอล กับ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเวียดนามจะชนะก็ไม่ต้องแปลกใจ แต่ก็หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะ โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างคะ เพราะบางคนก็มองว่าไทยชุดนี้ไม่ใช่ชุดหลัก เลยไม่ควรเอามาเทียบกันตรงๆ อีกหนึ่งคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชม คนนี้เขามั่นใจสุดๆไปเลยนะคะ เขาบอกว่ารอบนี้ไม่มีตัวแม่คนนั้นแล้ว U ยี่สิบเอ็ด ไทยจะเอาชนะเวียดนามได้ยังไงล่ะ โอ้โห ฟังดูมั่นใจแบบนี้ สาวไทยจะยอมได้เหรอคะ เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยชนะเวียดนามมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม แม้จะไม่มีแกนนำจาก วี เอ็น แอล หรือ ยู สิบเก้า อยู่ก็ตาม อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่อบอุ่นใจมากเลยค่ะ แฟนวอลเลย์เวียดนามคนนี้เขียนว่า วันนี้เด็กๆเล่นได้ดีมากเลย ขอให้แมตช์ชิงอันดับ ห้า เอาชนะไทยให้ได้นะ จะได้ถอนแค้นกัน โอ้ มีทั้งคำชม ทั้งกำลังใจ และแน่นอนความหวังจะล้างตาจากรอบก่อนที่เวียดนาม พลาดท่าแพ้ทีมไทย หนึ่งสาม เซต คอมเมนต์นี้เรียกได้ว่ามั่นใจสุดๆเลยนะคะ แฟนวอลเลย์เวียดนามท่านนี้ โพสต์ว่า คาดเดาว่า แมตช์กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไทยจะดุเดือดสุดๆ และผลการแข่งขันจะเป็นเวียดนามชนะ สามต่อสอง เซต โอ้โห ไม่เพียงแค่มั่นใจในชัยชนะ แต่ยังฟันธงสกอร์แบบละเอียดเลยทีเดียว คุณผู้ชมล่ะคะ เห็นด้วยไหมเอ่ย จะเป็น สามต่อสอง จริงๆ แบบที่เขาคาดไว้ หรือจะเป็นสาวไทยที่ย้ำแค้นได้อีกครั้ง อุ้ยตายแล้วค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนแบบมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะ แฟนวอลเลย์เวียดนามคนนี้บอกว่า กติกาบินกลับไปแล้ว แค่นี้ก็เหนือกว่าไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ไปไกลแล้ว แหม ฟังดูมั่นใจขนาดนี้ ทีมเวียดนามต้องแบกความหวังแฟนๆไว้หนักมากเลยนะคะ แต่คุณผู้ชมขา ถึงจะไม่มีกติกาที่เล่นโดดเด่นในนัดก่อน สาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราก็ยังมีตัวเก่งอีกหลายคนที่พร้อมจะสู้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ ที่ฟังแล้วก็อดตื่นเต้นตามไม่ได้จริงๆ แฟนวอลเลย์เวียดนามคนนี้ ฝากข้อความมาว่า แมตช์หน้า ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนาม กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไทย จะต้องสนุกแน่นอน มันจะไม่เหมือนกับเกมเปิดสนามแน่ๆ เพราะเวียดนามยิ่งเล่นยิ่งดี โอ้โห มั่นใจสุดๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่เสียงจากเพื่อนบ้านอินโดนีเซียกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าแฟนอินโดก็จับตาทีมไทยแบบไม่วางตาเลยค่ะ ท่านแรกเม้นมาว่า ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ไม่มีดาวดัง แต่เล่นเป็นทีมได้แน่นมาก เท่มากครับ โอ้โห ถึงจะไม่มีตัวท็อป แต่ทีมเวิร์กมาเต็มขนาดนี้ ใครเห็นก็ต้องชื่นชมค่ะ ถัดมาแฟนวอลเลย์บอลอินโดคนนี้ก็พูดถึงอดีตเลยค่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเรายังพอสู้กับไทยได้ เดี๋ยวนี้เหมือนคนละชั้นเลย อืม ฟังเราก็รู้สึกเลยว่าทีมไทยของเราก้าวกระโดดขึ้นมาจริงๆค่ะ ลำดับต่อมาแอบโฟกัสนักกีฬาบ้างค่ะ เขาบอกว่าผู้เล่นเบอร์ สิบเจ็ด ของไทย สูงและสวย หน้าตาคล้ายๆสไตล์เกาหลีเลย อุ้ยตายแล้ว มีชมความงามด้วยนะคะ แบบนี้แฟนๆต้องตามไปส่องเบอร์ สิบเจ็ด กันแล้วล่ะค่ะ ส่วนคอมเมนต์นี้อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่า ใจสู้สุดๆเลย เวลารับบอลทุกคนลงมาช่วยหมด นับถือครับ ใช่เลยค่ะ จุดเด่นของทีมไทยชุดนี้คือ ความสามัคคีในเกมรับนี่แหละค่ะ และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่ทั้งชม และแอบขยี้เล็กๆนะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าไทย U ยี่สิบเอ็ด จะเจอกับทีมไหน ก็ยากจะชนะจริงๆ เทคนิคเขาดีมาก แต่เวียดนามชอบเอาผู้ชายมาเล่น เอ๊ะ นี่เริ่มมีดราม่าแอบๆแล้วนะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือ อินโดก็ยังมองว่าไทยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับนี้นั่นเองค่ะ และตอนนี้เรามาฟังเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายคนประทับใจทีมไทยชุด U ยี่สิบเอ็ด แบบสุดๆ ค่ะ ความคิดเห็นแรกเขาบอกว่า "I love how Thailand rotates their players. Everyone gets a chance." ชอบมากที่ไทยสลับตัวเก่ง ทุกคนได้โอกาสเล่นหมดเลย น่ารักนะคะ ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว แต่ยังให้โอกาสนักกีฬาทุกคนได้โชว์ของอีกด้วยค่ะ ความคิดเห็นต่อมา เขาบอกว่า "Even their young players have that championship mindset." แม้แต่เด็กๆของไทยยังมีความคิดแบบแชมป์เลย โอ้โห ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจเลยค่ะ แฟนเพื่อนบ้านยังมองเห็นความมุ่งมั่นในทีมเราชุดนี้ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า "I watched Thailand versus Australia. Clean game, minimal errors." ฉันดูแมตช์ไทยเจอออสเตรเลีย เล่นสะอาด ผิดพลาดน้อยสุดๆ เห็นไหมคะ แฟนบอลต่างชาติยังเอ่ยปากชมเรื่องความเนียบของเกมไทยเลยค่ะ ต่อด้วยความคิดเห็นที่ สี่ บอกว่า "Vietnam needs to block better if they want to beat this Thai team." โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่ชมไทยนะคะ แต่ยังแอบวิเคราะห์เกมล่วงหน้าด้วย และปิดท้ายกับคอมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจที่สุดเลยค่ะ "No star players, but team play is ten on ten. That's why I love Thailand." ฟังแล้วซึ้งใช่ไหมคะคุณผู้ชม ทีมเวิร์กนี่แหละ คือหัวใจของวอลเลย์บอลไทย เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ฟังแล้วเห็นเลยใช่ไหมคะว่า เสียงจากแฟนวอลเลย์ทั่วอาเซียน ต่างก็จับตาทีมสาวไทย U ยี่สิบเอ็ด อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว บางคนชื่นชม บางคนเชียร์เวียดนามสุดใจ แต่ที่แน่ ๆ แมตช์ชิงอันดับ ห้า ระหว่างไทยพบเวียดนามครั้งนี้ ต้องเดือดแน่นอนค่ะ เพราะไทยเคยชนะมาก่อน แต่เวียดนามรอบนี้ ฟอร์มแรงเกินต้าน และแฟนๆ ของเขาก็มั่นใจแบบสุดๆ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเกมนี้จะลงเอยอย่างไร สาวไทยจะย้ำแค้นอีกครั้ง หรือเวียดนามจะล้างตาได้สำเร็จ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ใครเชียร์ทีมไหน กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนดู แล้วมารอลุ้นไปพร้อมกันในสนามจริง และอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังไว้ด้วยนะ เพราะข่าววอลเลย์ร้อนๆแบบนี้ เรารวบรวมไว้ให้คุณทุกวันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ